หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะ เราจะนำเสนอข่าวที่เป็นพลังบวกด้านบวกของศิลปินนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจศิลปิน ชาวเสียงวิหคทุกทุกท่านเลยนะครับ ใครมาอยู่องค์กรนี้บอกเลยจะพากันดังเปรี้ยงปร้างไปทุกคนแน่นอนนะ เพราะว่าเขาคือครอบครัวเดียวกันนะครับ และวันนี้นะครับคาราวานความม่วนความชื่น ความม่วนซื่น หมอลำเสียงวิหก นกพงศกรกำลังนำส่งมอบให้พี่น้องทางเมืองร้อยเอ็ด <laughs> เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ในค่ำคืนนี้ที่วัดศรีแก้ว ตำบลศรีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีใจก็ตามมาเลยนะ โอ้โห งานนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ทั้งรถแห่หมอลำนะ แล้วก็รถต้อง 3 คัน 4 คัน 5 คันนะครับ เราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะ ทางด้านหนุ่มเบิร์ดนะครับ หรือบ่าวเบิร์ดนครินทร์หมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาก็บอกไว้เลยนะครับว่าวันที่ 25 นี้นะ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดตำบลสีแก้วอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ไปพบกันได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มปิดรับชมได้ 2 วัน 24-25 นะครับ ใครอยากจะทราบรายละเอียดก็สามารถคุยกับน้องเบิร์ดได้เลยนะฮะ น้องเบิร์ดเนี่ยก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะ สุดยอดเลยนะครับ เป็นกระบอกเสียงได้ดีสุดๆเลยนะ เราจะมาชี้แจงนะครับในเรื่องของการเดินทางของวงเสียงวิหคนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ เพราะว่าการพักผ่อนเนี่ยมันเป็นการเอาแรง เป็นการนอนพักผ่อนเพื่อเต็มอิ่ม เพื่อพักสมองนะครับ เพื่อทำให้สมองเนี่ยได้พักยาวๆ เวลาเราจะแสดงโชว์เนี่ยเราก็ปล่อยหมดแม็กปล่อยให้เต็มที่นะครับ อย่างน้อยตอนเนี้ยนอนพักผ่อนเอาแรงก่อนนะ แล้วก็การเดินทางเนี่ย เวลาเดินทางก็อย่าแค่ง่วงเหงาหาวนอนก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดง่วงเราก็แค่หยุดพักนะ หรือกินกาแฟก็ได้อย่างที่บอกกัน เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอให้ทีมงานเสียงวิหคเนี่ยเดินทางปลอดภัยนะ บางท่านอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอจังหารจ้านะครับ แม่ยกอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจะไปดูแน่นอนหลายท่านเลยเข้ามาก็บอกว่าจะไปดูจะไปรับชมแน่นอน เพราะชอบพ่อจ๋าลูกจ๋า ยังไงก็ขอให้ ทุกคนเนี่ย ไปรับชมแล้วกัน เพราะว่าแอดดิวการันตีเลยว่าวงนี้คือวงที่ปังมากๆนะตอนนี้ กำลังดังและฮอตสุดๆ ล่าสุดเนี่ยน้องอายนะครับ ปล่อยโฮกลางเวที อันนี้คือดูคลิปกันไปแล้วเนาะที่ร้องเพลง จับมือกับพ่อจ๋านะครับ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆ เราเห็นแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปดูเสียงวิหคเลยนะ เสียงวิหคมาแถวบ้านใกล้ๆ ก็ไปดูกันเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยังอยากจะให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปรับชมรับฟังกับวงนี้นะ เพราะหนึ่งเลย วงนี้เป็นวงที่จริงใจ เป็นวงที่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ตรงๆจริงใจ แล้วก็ชัดเจน นะครับ ไม่ fake news ข้อมูลชัดเจน ข้อมูลจากบ่าวเบิร์ดคือตรงจริงชัดเจนนะครับ แล้วสื่อหลาย ๆสำนักสื่อหลาย ๆ ท่านเนี่ย เอาข้อมูลของน้องเบิร์ดมาพูดเพื่อโปรโมท ก็ช่วยสนับสนุนองค์กรให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้คือแอดดิวขอชื่นชมเลยนะ ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมคนที่ให้โอกาสด้วยนะ ขอชื่นชมบอสทั้งสอง ขอชื่นชมน้องเบิร์ดขอชื่นชมคนในองค์กรเสียงวิหคที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ แล้วก็ศิลปินของเสียงวิหค ทุกคนก็ต่างทยอยพากันดังนะครับ อย่างเจมส์อาทิตย์เมื่อวานก็ปล่อยเพลงออกมานะครับ ก็สุดยอดมากๆ เพลงก็ถูกแชร์กันออกไปก็ถือว่าฮอตมากๆ เพลงเพราะ เจมส์อาทิตย์ก็หล่อนะครับ โอเค วันนี้ก็เอามาฝากนะ ยังไงก็อย่าลืมไปรับชมนะครับ แล้วก็ ดูกันให้เต็มอิ่มไปเลยนะครับ ทั้งกลุ่มปิดแล้วก็หน้าฮ้านเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ